สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม เป็นการแข่งขันแมตช์ชิงประจำสัปดาห์ของร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันเสาร์นะแข่งที่สาขา1ช่วงนี้ แวนการ์ดวีไฟ ทางขวามือนี่ซ้อมเล่นกันมานี่ได้ชิงแล้วเอาอะไรมาเล่นต้า
สวัสดีครับ เอาโนว่าแกปเปอร์มาเล่นครับผม
โนว่าเติม EV เรียบร้อย
เรียบร้อย
เห็นบอกว่าบอกเลยใช่ไหมเมื่อกี้บอก เจอลิงก์ใช่ไหมผมไม่ใส่คีย์พี่
ใช่ครับ
เมื่อวานเล่นกับพี่บอลแล้วเจอคีย์แล้วเซ็งเอาออกแม่งเลยว่ะ
ใช่ครับ
เอาออกเลยเว้ย เติมมิสเตอร์เพมนี่เลยซื้อไปสดๆ EB เรา เล่นลิงก์เอาแล้วลิงก์ใช่ไหม
ใช่ครับ
สายหน้ามือเป็นหลังตีน
แปรผัน
ผ่านหน้ามือเป็นหลังตีนนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนลูกเต๋ากันนะครับนกหยิบลูกเต๋ามา
อยู่ไหน
โดโซ
เล่นกันตาเดียวรู้เรื่องไม่ต้องไอ้ต้าบอกขอ2ใน3ได้ไหมครับไม่ได้ครับเอาตาเดียวดีกว่า
สีเหลืองกันไปได้ไหม
หนุนวางอะไรวางไปเลย คนละ2ลูกโดนเหมือนกัน มา
โดโซ
มากกว่าลงก่อนไปเลย8
ให้ทอยก่อนเลยเดี๋ยวเกม3เดี๋ยวทอยให้
เฮ้ยเบิ้ลหน้าให้คูณนะ
เอ้า เมื่อกี้มันชนมือ
เอาเหมือนกัน
เชิญมา
แต่เมื่อกี้มันชนมือต้องเอาใหม่ไหม
เอามา ไม่เป็นไรก็เองโยนไปชนมันเองเอาใหม่เลยโยนใหม่ทั้งคู่
เท่ากัน
ชนก็ชนแล้วแต่ดวง9
ต้อง10 8 6
6 ทางซ้ายมือลงก่อนครับลิงจ็อกเกอร์ มิสเตอร์เพมก็ฝ่าฟันมา
เย้แล้ว เก็บสาม
นุกเอาอะไรมาเล่น
คางเฮโร่ครับ
คางเอโร่ ลวงรอบแรกใช่ไหมได้ข่าวแพ้อะไรไป
แพ้โนวา
โดนโนวาตบพวก พี่ว่าคางเอโร่ตีโคตรหนักเลย
แต่ตกที่สองใบสามใบก็ไม่เอา
เอาเลย
แม่ มึงตกทิก2-3ใบใครก็ตีไม่เข้าทั้งนั้นไม่ต้องมาคุยหรอก
ไลท์จั่วหนึ่ง เมื่อกี้จะถามว่าทำอะไรมั้งลืม
ไม่ใช่บัดดี้ไฟ
เข้าเลย
ฟอนทริกเกอร์ เท่านั้น แรงไหมล่ะคิดไว้เทิร์นหน้าได้ไหม
ตอนเล่นเล่นนะครับต้ารู้ใช่ไหมเล่นผิดอ่ะ
รู้ครับรู้
ที่หงายการ์ดใครมากกว่าก็เอาไว้นั้นไปเลย
เช้า ใช่ วัน โอเค
อีกคนก็ชาร์จเข้าไป
0041013
เฮ้ยจีซิต
ไม่เจอ
ไม่เจอ
เอาแล้วรู้ผลแล้วว่ะ
ไม่เจอกับโนว่า
มึงช้ากับโนว่านี่เรียบร้อยเลยเพม
แห่ด้วยเกณฑ์หนึ่งไหมมีเกณฑ์หนึ่ง
เอาเว้ยมันเอาเว้ย
ไหนดูหน่อย แสดง ไม่มี
มันเอาเกส
เกณฑ์หนึ่งกับเกณฑ์สาม เกณฑ์หนึ่งไว้กันไหม
เอาไว้กันไหมเอาไว้กัน เสียเคาน์เตอร์บาร์ไปแล้ว 1 ดอก
แป๊บขอดูใหม่ ขอโทษ22สูงกว่า ลืมไป
2หรือสูงกว่า
22สูงกว่า
ชื่อติด
ฮะ ใช่แต่เมื่อกี้เกตหนึ่ง
โอ เค sorry
เงาเกตอะไรขึ้นไปในเพม
ไม่ลืมด้วย เมื่อกี้เอาเกตหนึ่งขึ้น
เงาเกตสองขึ้นไปกาดวะ
ไม่มี มันต้องติดชื่อซากดาวเคราะห์ด้วยไม่มีใช่
งอเหรอ
มีอยู่ตัวเดียวอะเกตสอง
โอ้เครียด เก็บไว้กาดมั่งเถอะมึง มึงจะบู๊อย่างเดียวเลยเหรอ
ขอลองเสียงหน่อย
เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
ได้ต้องเป็นแค่เกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์ใช่ไหม
เออใช่
อย่าบอกว่าเปิดเจอเกรดอืม
โอ้ย จะตีแล้วครับ
ตีไปเถอะไม่ต้องบอกมันหรอก
ไม่ เคาน์เตอร์
แป้งเน่ง
ครับ ฮิวจิ
โอ้โห ตีไม่เข้าแล้วมึง
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คีเอาเลย
ยิวเอาแหวน
โอเค
อ๋อ18
ตีเข้าไหม
ตีแวน
ตีไม่เข้าเหรอ
จวดใช่ ไว้ คอ
มาแล้วครับการ์ดไมเทิร์น
ตีแวน
เข้าเลย
เช็คไม่มีอะไร
เช็ค
15,000บวก3,000ตามแดม บวก6,000 15,000
อือหือ ตีแรงชิบเป่งย้ายมันลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย
เข้าได้
ทีซีอีกรอบไหม
อย่า
อีกแล้วเหรอ
403 00 430 PG 2ใบคีฮิว3 2ใบ4 1ใบ
อย่า ว่าไหนวันนี้ก็ได้
ทิ้งอะไรไปอีกใบวัตตา
เกรด4
อืมมันพีจีไม่ในโซ
เฮ้ย
ถูก
ถูกแล้วใช่ไหมโอเค
แล้วถูกแล้วเมื่อกี้ลืม โอ้ ตีแวนไปเลย
มิด
ตีข้าง
กัน
เอาละครับ
ร้อย สัตว์เทวะเอเซอร์ดากอน ลบช่องแหวนเข้าบ้านหนึ่งจน คอหนึ่งใบลงไปตี
มันลงก่อนเลยเว้ยหนูว่างานนี้
อืม
3-2ไม่ฮิตมีเทค ไม่ฮิตลุก
ไม่ฮิตลุกใช่ไหม
ใช่
ไอเพมบอกงั้นมึงกูไปแล้ว
เข้าแวน
อย่าบังคับให้ปล่อย
หนึ่ง damage เลยแม่
ตีแวนตอนนี้หนึ่งได้เข้า บ้านหนึ่งลูกเพื่อนหนึ่ง
เท่าไหร่
32,000
32นะ
23
โอ้
ลองโอเลยเว้ย
เข้าเลยก็ได้
เช็ค
ไม่เข้าไม่เข้าต้องรอได้ก่อน
ไม่มี
โอเค
23,000
ขอ5,000
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
โอ้ อันนี้32
ใช่ โอเค
ตีไม่ฮิต
ตีแวน32,000
ก็
โอเคครับ
โด
เพิ่มได้
โอ้เพิ่มได้เขาแต่วันเลยเหรอ
ชบาโซ
ได้ฮิวน่ากลัวสุดตอนเนี้ย แต่ฮิวมันได้กันง่ายๆเลย
ไอ้เต้าตอนเล่นกูไม่เห็นได้ฮิวเลยพอเจอลิงก์กูเห็นฮิวเอาฮิวเอา
ไอตัวนี้เบาสุด
ใช่
สองได้
รอตัวก่อน
เอาเลย
เอาครั้งนี้
โอเค
41แหวน
เข้าเลย
พี่ตามไม่อยากได้เหลือง <laughs> พี่ตาบอกไม่อยากได้เหลือง
ไม่อยากได้ฮิว ตีเลียบ่
ก็ว่างั้น ผ่านเทค
ได้ เลียโดรีไทยจากความสามารถการ์ดถอดโซ่ดีดขึ้นมือแล้วก็พอลามันตีมันบวก 3,000 ตามแดม
ทำ damage ฮะ
ตอนนี้บวก 9,000 เบส 18,000
ตัวนี้ต้องใส่
อันนี้ได้ อี
ตีอะไร
เลีย
ตัวนี้เข้าเลย
ผ่านแล้วครับ
ผ่าน ไล่
มาอีกแล้วเหรอ ไอ้ตานี่ไม่เคยขาดสายนะเกียรติ3เนี่ย
เข้าไปเลย จุดหนึ่ง ตัวพี่ขึ้นมา
ถ้าเป็น Excel 2นี่เป็นจั่วที่มันเลย
คอหนึ่งตัว ตีแวน18,000ให้ฮิตไหม ไม่ฮิตลุก
มือกี่ใบพี่ตาล
5 ใบ
กดเลยพี่
โอเค
มือที่ โอ้
อือหือ
มาแล้ว
สยองเลยมึง
บัฟมาแล้ว
สยองแทนเลยกูเอ้ย
มือมีกี่ใบ
7ใบครับ
ใช้ก็ได้ ลุกแต่ไม่ได้จั่วเพราะเล่นลุกตัวเดียว ตีแวน 20,000
เข้าเลยเข้าเลย
3ได้นะ
ผมบอกไม่ใส่ขี้
ฟอนทิกเกอร์แต่นะผม
ไปโบกข้างหลังก็ยังดีวะ
ไม่ตัว
ทำไมบอกทำไม
เอาตัวไม่ใช่เว้ยโบกข้างหน้า
นี้บวกหน้า ดอต้องทิ้งมือ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องดีกว่าลืมจั่ว
เอาตัว
เย็ด
ยังไม่ใช่ร่างนั้น ให้คนนี้3ได้ไม่มี
เงาขึ้นมือเลยมึงตายห่าเลยตอนนี้เอางานเข้าแล้วมึงงานเนี้ย
ปล่อย
damage โดนไหมครับพี่
โดน
โดน
ใบที่เช็คสามมันต้องตกหลุมเหรอ
ไม่ต้องเป็นทิกไม่ใช่เหรอ
บันทึก
ถ้าเป็น trig จะโยนทิ้ง
ต้องเป็นทิกต้องเป็นทิก
อ๋อ
เริ่มจากตัวที่เบาที่สุด
นี่สบายใจแล้วมึงไอ้ต้า มันปล่อยไม่ได้แล้ว
38 37 42 42
เปิด front มานี่
ไม่ใช่ 42 42
แต่หลังนี่แตะเกิน 20,000ทุกตัวเลยนี่
สวกเตียงแล้วมึง
32เบาสุด
โอ้โหนี่32นะนี่เบาสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
37,000
อันนี้เท่าไหร่
38 42,000
3842
yes
อันนี้37อันนี้เท่าไหร่
37 37
เรียงใส่ 37
27บวก10,000ฟอนต์ทิกเกอร์
ใช่นะ
มันเล่นไปมันสายหัวไปเว้ย ถ้าเพลงมันสายไปเล่นไปสายหัวไป
พอไหม38 38
เออมันตีอะไรกันนักกันหนา
42,000
หมด
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เออจะจั่วอะไรมาเล่นเดี๋ยววะเนี่ย
โอ้
GSC ไปสองรอบ การ์ดกี่ใบต้า
เฮ้ยคิวออกมา2ใบแล้ว6ใบ
โอ้ บอสโซใจผ่านไปแล้ว
โอเค
จะกำจัดข้างนะพี่กู
ได้เวลาตีเลียสินะ
อืมดีสิ
ตีใครคนนี้
เดี๋ยว
2ได้ โอเค
ตรงนี้ 31ใช่
คนเดิม คิดก่อนนะ ปล่อย
26 4คนนี้
27
โอเค
ผ่านนะ
เอาแล้วครับ
ขอโทษนี่ไม่รู้
ลงตัวไฟมันรู้อีกเปล่า ตีอะไรอีกเปล่า บุยบุย
ไหลก็ได้
มีอะไรก็ได้ด้วยนะ มึงเอากี่เวทไหนต้า
ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้บอกว่าลุกช่องพิเศษ
ไม่มีแดม
อ๋อต้องคาร์บาสด้วย
ลุกไม่ได้เจอ
ไอเพนมันฮิวทุกใบมันจะรอดไหมวะ
มือมีกี่ใบนะ
ถ้ามันปล่อยแล้วฮิวทุกใบมีทางเดียวเลยนะ
นับฟอนต์ก่อน1 2ข้างตีไปเรื่อยๆก็น่าจะตาย 18,000
เขาเรียกว่า save ไม่อยาก
โอ้ การ์ด
18,000 18,000 28
เออ
เรียบร้อยเอาตบมือกันหน่อยแล้ว
โอเค จับ
มาครับโนว่ากินนะครับงานนี้ ไงตามันจีซิที่สบายเล่นสบายเลยไหม
สบายครับ
ค่อยชั่วเลยนะผม ถ้าใส่คีนี่แย่เหมือนกันนะ
ใช่
มันตีแล้วอาจจะไม่ลดแบบที่เราลองเล่นกันดู
ใช่
ไปแล้วตาบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ